วิธีแก้ไข e-catalog นะครับ ก็คือเรามีทั้งหมด 7 ตัว ตอนนี้ที่เราใช้ e-catalog คือมี 7 ตัว ในกรณีเราจะดาวน์โหลดนะครับ เราต้องกรอกแบบฟอร์มนี้ก่อน ซึ่งผมทำไปทั้งหมด 7 แบบฟอร์ม วิธีปรับเปลี่ยนลิงก์ก็คือลิงก์ตัวนี้ผมจะเอาเป็นตัวนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ผมจะเอาตัวที่ 7 เวลาเราจะดาวน์โหลดเราต้องกรอกแบบฟอร์ม แล้วจากนั้นเว็บจะเด้งไปที่ Google Drive ที่เราฝากไว้ ซึ่งถ้าเราจะฝากไว้เป็น WordPress ได้ครับ แต่เราต้องมีค่าใช้จ่ายนิดนึงของ WP Form ตัวนี้เราใช้เป็นแบบฟรีนะครับ ฟรีมันต้องเป็นฝากไฟล์นะครับ อันนี้ผมกด Submit ปั๊บ ของเราจะเด้งไปที่หน้า Google Drive เราถึงดาวน์โหลดได้ ส่วนที่เรากรอกเมื่อกี้จะเด้งเข้าเมลเรานะครับ ตัวนี้เป็น e-catalog ที่ 7 ก็คือเราก็มาดูตัวที่ 7 นี้ ตัวนี้นะครับ ผมทำลิงก์ต้องไปที่ setting ครับ เมื่อกี้เรากดเข้ามากดที่ setting แล้วก็มาที่ ตัวนี้ตัวที่ 3 confirmation นี่ครับลิงก์ที่เราใส่นะครับ แนะนำครับว่าเอาลิงก์นั้นไปใส่บน Google Drive แล้วแชร์ และเอาลิงก์แชร์นั้นมาใส่ในนี้ แล้วกด save ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวที่ 7 ถ้าเป็นตัวอื่นทำได้เหมือนกันครับ ก็เป็นตัวที่ 6 5 4 3 2 อันนี้ที่เราทำไว้นะครับ ก็คือมีทั้งหมด 7 ตัว ถ้าเราจะทำ8ตัวอีก อันนี้จะยุ่งยากนิดนึง เราก็ต้องสร้าง WP Form ตัวนี้ขึ้นมาอีกทีนึง หรือทำซ้ำนะครับตัวนี้ ถ้าเรากดตัวนี้มันจะ Copy ทั้งส่วนนี้เพิ่มมาเป็น 8 เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นตัวที่ 8 นี่เลย Edit เดี๋ยวผมขอเอาลิงก์ YouTube นี้มานะ ตัวนี้ตัวที่ 8 นะครับ อย่าลืมไปที่ Setup เปลี่ยนชื่อเป็น 8 WP Form มีหลายรูปแบบที่เราใช้นะครับ นี่ครับ ถ้ามากกว่านั้นเราต้องเป็นแบบโปร อันนี้ผมใช้แบบฟรีนะครับ ผมใช้เป็น Content Download Form นะครับ แล้วก็อันนี้ตั้งค่าไฟล์ของเราจะมีอะไรบ้างในฟอร์มของเราชื่อ เบอร์โทร อีเมล company บริษัท จากนั้นก็ไปที่ setting นะครับ setting ของเรา อันนี้เราข้ามไปนะครับ ในส่วนนี้เราไม่ได้ใช้ อันนี้เราตั้งค่าไว้นะครับว่าเข้าอีเมลตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นถ้าเราใช้มากกว่าเราต้องอัปเกรด อันนี้เราใช้ได้แค่3ตัว โอเค ผมจะมาตั้งค่าลิงก์นะฮะ ลิงก์ผมตั้งไปที่ YouTube กด save อันนี้ผมทำเป็น YouTube แล้วนะครับ กด save ไปแล้ว โอเค จากนั้นกาออก มันจะขึ้นเป็นตัวที่ 8 นะครับ ก็คือ e-catalog ที่ 8 เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าเว็บมันก่อน โอเคครับ เราจะสร้างตัวที่ 8 ขึ้นมานะครับ Edit with Elementor โอเค รอโหลดนิดนึง ตัวนี้เราสร้างตัวที่ 8 มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรารอโหลดแป๊บนึงกัน โอเคครับ เลื่อนลงมาสุดเลย ผมจะทำแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องมาสร้างทีละตัวแบบว่า ถ้าในกรณีเรามาสร้างทีละอัน เช่นอย่างเงี้ย มันจะเสียเวลานิดนึงครับ มันจะยากหน่อย แนะนำว่า copy ที่เป็นคอลัมน์ไปเลย แล้วก็เพจวาง ลบตัวที่ไม่ใช้ มันจะพอดี เป๊ะๆเลย โอเค แล้วก็มาดู ตัวนี้เราทำเป็น pop up นะครับ pop up เราต้องทำแบบซับซ้อนนิดนึงครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่ pop up อันนี้ตั้งเป็น pop up e-catalog ที่ 7 ซึ่งผมยังไม่มี e-catalog ที่ 8 นะครับ เราก็ต้องไปที่หลังบ้านก่อนเลย หลังบ้านนะครับ ไปที่ template นะฮะ และคลิกที่ pop up โอเค pop up เมื่อกี้เราต้องการ e-catalog ที่ 8 โอเค เราต้องทำซ้ำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมดูกัน เราต้องการส่งออกแม่พิมพ์ ก็คือ export template นะฮะ จากนั้นนะครับ มันจะเด้งออกมาอย่างนี้ เราก็ไปที่ add new ไม่ใช่นะครับ เป็น import ดีกว่า เพราะว่า add new ก็คือเริ่มใหม่ ซึ่งถ้าเราตั้งค่าให้เหมือนตัวนี้อาจจะยากนิดนึง import ไปเลยครับ ลากมาใส่ import now แม่แบบ ที่เราทำเมื่อกี้ ก็จะขึ้นมาทันที ตัวที่เป็นเนี่ยนะครับ อาจจะมั่วนิดนึงนะครับ ถ้าเรา import ไปแล้ว กด pop up อีกรอบหนึ่ง นี่ครับก็จะขึ้นมาชื่อเหมือนกันเลย อันดับต่อมานะครับ Quick Edit ไปเลย เราไม่ต้องไป Edit แบบว่าใหม่นะครับครับตอนนี้เป็นตัวที่ 8 อัปเดตทันทีครับ โอเค ปรับเป็น 8 นะครับ อย่าลืมครับเปลี่ยน slug ด้วยนะครับ slug ก็คือลิงก์มันจะเป็นแบบว่า URL ห้ามตั้งภาษาไทยเด็ดขาด ให้ตั้งเป็นอังกฤษเท่านั้น เพราะว่า WordPress อ่านค่าภาษาไทยไม่ได้นะครับ ถ้า เว็บทุกตัว บนโลกใบนี้ไม่สามารถอ่านลิงก์ที่เป็นภาษาไทยได้ เพราะว่าถ้าอ่านลิงก์ภาษาไทยนะครับ มันจะเป็นภาษา เขาเรียกว่าภาษาต่างดาวไปเลย ต้องเป็นอังกฤษเท่านั้น ตอนนี้ผมสร้างเป็น e-catalog download ที่ 8 เสร็จแล้ว จากนั้นไปดูหน้านี้ครับ ขึ้นไหม นี่ครับ เสร็จแล้ว e-catalog download 8 เลือกเป็น 8 ตัวนี้เหมือนกันครับ ดาวน์โหลดตัวนี้อย่าลืมนะครับ pop up ถ้าเรากดหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เลยมันจะเด้งมา พิมพ์ 8 ก็ได้ครับ แล้วเราก็มาดูที่เราทำ pop up ผมทำที่เป็น pop up ไว้เยอะมากครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าเราตั้งชื่อว่าอะไร ผมตั้งเป็น e-catalog download 8 template นะฮะ กดอัปเดตลงไป อย่าลืมเปลี่ยนชื่อครับ ถ้าวันหนึ่งเรามี e-catalog e-cat test cat test 8 นะครับ รูปภาพขอเปลี่ยนนิดนึง เป็นรูปภาพ ขอเป็นโลโก้บริษัทดีกว่า จะได้แบบ อัปเดตนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราทำ pop up เมื่อกี้ไปนะครับ เรา edit quick edit ไปแล้ว เราอย่าลืม edit มันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมขอไปดู edit ของมันอีกทีหนึ่งว่าผมได้ตั้งอะไรไหม โอเค edit with Elementor ไปเลยครับ แบบฟอร์มจะคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ Navigator ตัวนี้นะครับ หรือแม่กดที่ปากกาสีฟ้า เราก็มาดูทางแถบด้านซ้าย นี่ครับ แถบด้านซ้ายของเรายังเป็นฟอร์มที่ 7 ซึ่งผม Copy ฟอร์ม 7 มาเป็นฟอร์ม 8 แต่ยังไม่เปลี่ยนฟอร์ม อย่าลืมเปลี่ยนครับ เป็นฟอร์ม 8 กด save แล้วก็ save แล้วก็ปิดไปเลย ไม่ต้องไปตั้งอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวมันจะมั่วครับ ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเป็น Pop up ที่ 8 ตัวนี้เป็น Pop-up ที่ 8 เวลาดาวน์โหลดเป็นแบบฟอร์มที่ 8 ลิงก์ต้องเป็น YouTube ที่ผมทำ refresh หนึ่งครั้งนะครับ e-catalog จะขึ้นไหม โอเค ขึ้นแล้วนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ มันจะเป็น pop up ทันที Test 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 โอเค submit เด้งไป YouTube ทันทีครับ เราก็สามารถเปลี่ยน URL ได้ตลอดนะครับ อันนี้ผมเด้งมา YouTube โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การเพิ่ม e-catalog นะครับ อาจจะยากนิดนึงครับ